ก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาฟังเรื่องราวที่แสนแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งในวงการของกิจการการเดินรถไฟนะครับ นั่นก็คือเรื่องของหลักเสาโทรเลขหรือว่าหลักกิโลของรถไฟนั่นแหละนะครับ ตามปกติแล้วนะฮะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า 1 กิโลเนี่ยก็คือ 1,000 เมตรนะฮะ 1,000 เมตรเนี่ยก็เท่ากับ 1 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้นะผมจะพามา รู้จักกับ 1 กิโลเมตรของรถไฟที่มันมากกว่า 1,000 เมตร ซึ่งมันประกอบด้วยหลายๆพันเมตรด้วยกันนะฮะเอาละสิ เกิดอะไรขึ้นกับการคำนวณระยะทางของการรถไฟ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ เริ่มจาก การนับหลักกิโลเมตร ระหว่างสถานีคลองขนานจิตถึงคลองไผ่นะฮะ เริ่มต้นตรงนี้นะครับที่หลักกิโลเมตรที่ 260/1 ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ การนับระยะทางของเส้นทางรถไฟเนี่ยนะฮะจะถูกกำกับไว้ด้วยการปักหลักกิโลเมตรนะฮะซึ่งเป็นหลักสีขาวๆบริเวณริมทางรถไฟ แล้วก็จะกำกับด้วยหลักเสาโทรเลขนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลขลักษณะแบบที่เห็นในภาพนะครับ คราวนี้นะฮะเรามาดูกันว่าหลักกิโลเมตรที่ 260 มันมีความแปลกประหลาดและพิสดารมากกว่าหลักกิโลเมตรอื่นๆอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆทุกท่านก่อนนะฮะว่าตามปกติแล้วเนี่ยนะครับหลักกิโลเมตรของกิจการรถไฟเนี่ยนะครับเสาโทรเลขนะครับจะห่างกันประมาณ 62.5 เมตร นั่นหมายความว่าใน 1 กิโลเมตรเนี่ยนะครับจะมีเสาโทรเลขข้างทางรถไฟอยู่ทั้งหมดประมาณ 16 ต้นด้วยกันนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมานับระยะของเสาโทรเลขในช่วงหลักกิโลเมตรที่ 206 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
สสล517คลองไผ่ว2
สอง
517เป็นอีก136ลาดบัวขาวครับ เลขที่3
ครับรับทราบ เยี่ยมเยี่ยม ดีแล้ว กลางดีแล้ว มีฝัก
และตรงจุดนี้เองนะฮะก็คือหลักเสาโทรเลขที่ 206/50 นะฮะถือว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่ยาวที่สุดของการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นในการคำนวณระยะทางของกิจการรถไฟหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเองนะฮะก็จึงได้ไปทำการค้นคว้าข้อมูลแล้วก็ตามดูเอกสารเก่าๆของกิจการรถไฟนะครับ จึงทราบได้ว่าเหตุผลของการมีหลักกิโลเมตรที่ 206 ซึ่งมีถึง 50 หลักด้วยกันเนี่ยนะครับ มันมีเหตุผลของมันนะครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2511 เนี่ยนะครับในยุคนั้นนะฮะมีโครงการสร้างเขื่อนลำตะคองนะซึ่งเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่บนพื้นที่ลุ่มนะครับซึ่งบนพื้นที่นั้นนะฮะก็มีทั้งเส้นทางรถไฟและก็ถนนมิตรภาพนะครับซึ่งเราเรียกกันว่าถนนมิตรภาพสายเก่าในทุกวันนี้นะครับ และเส้นทางรถไฟก็คือเส้นทางสายเก่านะฮะถ้าเพื่อนๆนั่งรถไฟจากกรุงเทพมานะครับหลังจากที่พ้นหรือออกจากสถานีรถไฟซับม่วงมานะครับทางรถไฟจะเลี้ยวซ้ายนะครับยาวๆเลยนะครับนั่นคือแนวเส้นทางใหม่นะครับ ซึ่งแนวทางรถไฟเดิมเนี่ยนะครับจะวิ่งตรงลงไปในเขื่อนลำตะคองแล้วก็ลัดมาทางสันเขื่อนนะครับโผล่มาเจอกับเส้นทางรถไฟดั้งเดิมเนี่ยที่บริเวณสถานีรถไฟคลองไผ่ซึ่งในเส้นทางสายเก่าที่วิ่งลงไปในเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะฮะ เป็นเส้นทางที่มีระยะทางสั้นกว่าเส้นทางในปัจจุบันนะครับดังนั้นนะครับเมื่อมีการย้ายแนวเส้นทางรถไฟเพื่อหลบเลี่ยงจากการถูกน้ำท่วมเนี่ยนะครับทำให้แนวเส้นทางรถไฟที่ถูกวางขึ้นมาใหม่นั้นนะครับมีระยะทางมากกว่าแนวเส้นทางรถไฟเดิมนั่นก็หมายความว่าระยะทางรถไฟจริงที่ถูกวางขึ้นใหม่เนี่ยนะฮะมีระยะทางมากกว่าระยะทางตามเอกสารต่างๆของกิจการรถไฟนะครับเพื่อลดความยุ่งยากในการที่จะต้องไปแก้ไขเอกสารของการรถไฟซึ่งมีมากมายทั้งเอกสารด้านโทรเลขทั้งการแก้ไขตัวเลขที่อยู่บนเสาโทรเลขตลอดทั้งสายเนี่ยนะฮะไปจนถึงสถานีอุบลราชธานีจนถึงสถานีรถไฟหนองคายและเอกสารต่างๆมากมายที่อยู่ในกิจการรถไฟเนี่ยจะต้องถูกแก้ไขและเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนั่นหมายความว่าเราจะต้องสิ้นเปลืองงบประมาณตรงนี้ไปอีกมากมายนะครับฉะนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยในยุคสมัยนั้นนะครับเขาจึงแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มหลักเสาโทรเลขเข้าไปในหลักกิโลเมตรที่206นะครับเพื่อทำให้หลักกิโลเมตรนะครับไปบรรจบกันที่สถานีรถไฟคลองไผ่กับหลักกิโลเมตรเดิมนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปนะครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 206/40 ซึ่งอยู่บริเวณกึ่งกลางสถานีคลองไผ่พอดีนะฮะจะมีหลักคอนกรีตซึ่งเป็นหลักศิลาจารึกนะครับในการเปลี่ยนแนวทางรถไฟและมาบรรจบกันที่บริเวณนั้นพอดีนะครับดังนั้นนะครับหลักกิโลเมตรที่ 206 เนี่ยนะครับถ้าเราจะคำนวณตามระยะห่างมาตรฐานของการติดตั้งเสาโทรเลขของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งมีระยะห่าง 62.5 เมตรเราจะได้ระยะทางจริงๆเท่ากับ3กิโลเมตรกับ125เมตรนะครับซึ่งฉะนั้นนะครับนี่เป็นหลักกิโลเมตรที่ยาวที่สุดของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่อาจจะไม่เคยมีใครรู้มาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ